สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ เกี่ยวกับ เหมือนเช่นเคยเลย หัวข้อความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องและกดกระดิ่งด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเปิดไพ่ดูดวงนะคะ แบบรายเดือนแบบราคาถูกๆ หรือว่าราคาพิเศษออกไปนะคะ สามารถเป็นสมาชิกของช่องได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 เลเวลนะคะ ก็จะมี 35 80 และ 100 บาทนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเราส่งให้ทีหลังถ้าคุณสมัครนะคะ สามารถเปิด ไพ่ได้ตลอดเวลาเลยในเดือนนั้นๆนะคะ แล้วก็ในราคาพิเศษอีกด้วย โอเค วันนี้ที่เราจะทำเกี่ยวกับหัวข้อของความรักนะคะ มีชื่อว่า คุณเจอหรือว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วหรือไม่นะคะ เราเจอคนที่ใช่แล้วหรือไม่ อันนี้เหมาะกับสำหรับผู้คนที่ มี อารมณ์ puppy love หรือว่า รักแรกพบเจอใคร แล้วปิ๊งหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ณตอนนี้หรือมีแฟนอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าโสดก็ได้ แต่ถ้าโสดสนิทเนี่ยแล้วมาดูในหัวข้อที่เนี่ยคือ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกัน เพราะว่ารูปแบบของเนื้อคู่คนที่ใช่เนี่ยต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวทำหัวข้อคนโสดอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกหน้าไพ่3การ์ด กันนะคะ กองที่1ซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ ตั้งจิตนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ถ้าอยากให้เขาคนนั้นคือคนที่ใช่หรือว่าอธิษฐานสิ่งที่อยากจะได้ เราต้องการคนแบบไหน รูปร่างแบบไหน หน้าตาแบบไหน นิสัยแบบไหนอะ สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ หัวใจ เราจะมาดูค่ะว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ ขอก่อนนะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ Ace of Pentacles คุณคิดว่าคุณเจอยังคะ คลับคล้ายคลับคลานะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนมันต้องเปิดใหม่อยู่แล้ว เปิดเพิ่มอยู่แล้วคลับคล้ายคลับคลา แต่คุณเนี่ยเหมือนเอาพลังงานไปจดจ่อเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องความรัก หรือว่าการโฟกัสของคุณเนี่ยไปโฟกัสสิ่งอื่นเป็นอันดับแรก ความสัมพันธ์ก็คือเป็นรอง ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะเนาะ ก็เลยมันเป็นคลับคล้ายคลับคลานะคะคลับคล้ายคลับคลานะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราจะเจอจริงๆก็น่าจะอยู่การใช้ชีวิตของเราหรือว่าพฤติกรรมของเราที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบไหนนะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะ The Hierophant บางคนหรือว่าคุณนะคะ เคยอธิษฐานขอพรอารมณ์เหมือน calling in your soulmate อธิษฐานตั้งจิตเหมือนที่บอกไปว่าถ้าคุณอยากได้คนแบบไหนให้ขอแบบนั้น คุณอาจจะไปหลายที่อาจจะยังไม่เจอ อันนี้คือสิ่งที่คุณมองอาจจะยังไม่เจอว่ายังไม่เจอคนที่คลิกนั่นเองนะคะ ไปหลายที่ไปอธิษฐานไปขอพรหรือว่าพูดกับตัวเองอะไรประมาณนี้ หรือว่าเวลาเห็นใครแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยหยิบคนนี้มาเป็นสเปคของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าคุณเจอยัง ตอนนี้คุณเจอในภาพมโนของคุณอยู่นะคะ ว่าคุณต้องการแบบนี้นะ แสดงว่าเลือกเยอะ หรือว่าต้องการอะไรที่มันดีถูกต้องและใช่ที่สุดในชีวิตก็คือไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆ หรือว่าไม่อยากมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์บ่อยๆนะคะ Nine of Cups นะคะ เท่าที่ดูคือคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะใช่เหมือนจะเจอแล้ว เพียงแต่ว่าคุณมีความลังเลตรงที่ว่า คนที่เจอมันคลิกกันด้านจิตใจจริงๆไหม หรือว่าตอนนี้คุณมองดูใครอยู่สักคนหนึ่ง มองดูภายนอกแต่ยังไม่ได้เข้าลึกถึงคนนั้น แล้วคุณก็มาถามว่าใช่หรือยังคนนี้คนที่แบบอยากจะไปพูดคุยกับเขาคนนั้นนะคะ แต่มันเหมือนยังลังเลอยู่ ยังลังเลว่านี่คือคนที่ใช่หรือไม่ เป็นการลังเลนั่นเองนะ แต่ตามหน้าไพ่คือบอกว่าเป็นพลังงานคนที่ดังสะท้อนมากกว่าว่า คุณเนี่ยรู้สึกลังเลกับคนนั้น คนที่คุณคิดว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เก้าเหรียญ อารมณ์บอกเลยว่า ถ้าจะเจอแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าคุณตัดสินใจให้ดีแค่นั้นนะ คุณเจอแล้วล่ะค่ะ คนคนนั้นจะเป็นคนเก่งคนฉลาดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย อารมณ์เหมือนเรามาดูแล้วคุณเป็นเพศชายพลังงานความเป็นผู้ชายสูง แล้วก็ถามถึงผู้หญิงคนนั้นนะคะ ประมาณนั้น เหมือนจะเจอแล้วค่ะ เจอแล้วเพียงแต่ว่าเราเองที่สับสนหรือว่ายังไม่มั่นใจ 100% หรือว่าอยากให้มั่นใจมากกว่า 100% ด้วยซ้ำ Seven of Cups เนี่ยยังไม่มั่นใจนะคะว่าคนที่เล็งอยู่คนที่ดูอยู่เนี่ยว่าใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรกันแน่ คุณมีความลังเลเกิดการสับสนเกิดขึ้นในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ของทางเลือกเกิดขึ้นเนาะก็กำลังดูอยู่นี่ไงมีความโลเลเกิดขึ้นของทางเลือกนะคะ เนี่ยเพราะคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ แสดงว่าพลังงานนี้คุณถึงพลังงานมันจะเด่นชัดว่าคุณเป็นประมาณนี้ แต่ว่าพลังงานส่งไปถึงผู้นั้น มันยังไม่ได้เด่นมากเพียงพอว่าคุณจะรับรู้ถึงได้ว่าเขาคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่ายังไม่ได้เรียนรู้กันมาก ควรจะ getting to know each other ก็คือศึกษากันให้มากกว่านี้นะคะ โอเค แล้ว ยังไงต่อไป 3 ใบ แนวโน้มอันใกล้หรือว่าภาพรวมจริงๆอะไรยังไงนะคะ ใช่หรือไม่ใช่นะ อันนี้ก็จะเป็น 7 เหรียญ 9 ไม้ หยุดนิ่งดูขนาดนี้เลยเหรอคะ 8 ไม้ แสดงว่าคุณมีความลังเลสับสนว่าใช่หรือไม่ใช่มากกว่านะ แต่ตามหน้าไพ่ก็บอกว่าคนเนี้ย มันคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นคนที่ใช่เพียงแต่ว่ายังไม่รู้จักกันมากพอ เอาง่ายๆคือคุณยังไม่รู้จักกันมาก ไพ่ก็เลยบอกว่าโอเคสามารถที่จะไปทำความรู้จักกันได้อีกเรื่อยๆนะคะ ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใช่ 100% ในใจของคุณแล้ว แต่ตอนนี้คลับคล้ายคลับคลา มันคลับคล้ายคลับคลาแค่นั้น ก็คือ 50-50 แต่มีแนวโน้มที่จะใช่ ถ้าคุณไปสานสัมพันธ์หรือว่าไปทักไปพูดไปคุย แต่ตอนนี้คือคุณอยู่กับสิ่งที่คุณทำมากกว่า ก็คือสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่กับมันก็คือเหรียญนะคะ นิ่ง นิ่งดูอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะความลังเลโลเล เอาแน่นอนไม่ได้ของคุณนั่นเองนะคะ ก็คือจิตยังไม่นิ่ง แต่ถ้านิ่งก็คือจิตคุณก็ดีนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่นางฟ้าเขาอยากบอกอะไรนะคะ โอ้ religious factors นะคะ ความต่าง Love yourself first. Give the relationship a chance. Finance and career นี่ปัญหาของคุณ Honeymoon จริงๆความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะ เดินต่อไปสานสัมพันธ์หรือพูดคุยกันได้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับบางสิ่งบางอย่างอยู่กับ career นะคะ finance and career ส่วนนี้ก็คือใบ honeymoon ก็คือใบของ8ไม้ที่สามารถพัฒนาได้หรือว่าไปเรียนรู้ผู้คนนั้นได้ ไปในจุดนี้ได้นะคะ ประมาณนั้น มันจะใช่ระดับหนึ่ง แต่จิตใจของคุณมันย้อนแย้ง ไพ่ก็เลยตอบมาประมาณนี้นะคะ และมีความต่างของเรื่องศาสนาได้ด้วยนะคะ แสดงว่ายังหาคำตอบกันอยู่ ยังอยู่ในกระบวนการของการเรียนรู้และหาคำตอบ และสุดท้ายวันใดวันหนึ่งคุณจะต้องกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณได้มีการแยกออกจากกันไปหรือว่ามีการที่แบบว่า สงสัยมากเกินไปจนถอยออกมาต่างคนต่างถอย มันจะมีวันหนึ่งที่คุณกลับมาขอความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ควรก็เขาอะขอโอกาสความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้แบบว่าป่ะเรามากลับมาคบคุยกันนะอะไรไม่ใช่แบบนั้น ก็คืออาจจะมาพูดคุยกันแบบตีเนียนนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะ กองที่1ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่2ผีเสื้อ เราจะมาดูค่ะว่า คุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยังนะ ขอหนึ่งใบนะคะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยัง ขอหนึ่งใบก่อนนะ คุณเจอแล้วหรือยังคะ Queen of Cups เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายต่อ Queen of Cups ในที่นี้นะคะ ขอดื่มน้ำ Queen of Cups นะคะ คุณเจอแล้ว แล้วคนนั้นก็เหมือนแบบเป็นหนึ่งในใจของคุณแบบ this could be the one อารมณ์แบบนั้น แล้วก็เหมือนรักแรกพบ เหมือนเจอแล้วชอบถูกตาต้องใจคุณเจอแล้วนะคะ แต่เรายังไม่รู้พลังงานของเขาเด่นชัดนะ แต่คุณเจอแล้วค่ะ คุณน่าจะถูกชะตาถูกตาต้องใจเขาด้วยบุคลิกภายนอกของเขา แล้วก็ นิสัยลึกๆของเขาที่แท้จริงนะคะ นิสัยที่แท้จริงของเขา เขาเป็นคนประมาณแบบนี้ก็คือมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน Page of Swords นะคะ แต่คุณไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จักกับเขานะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูคุณอาจจะมองว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นเด็ก หรือว่า ยังไม่เท่าเทียมกับเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ มันก็จะมีบางมุมที่คุณยังคิดแบบนี้อยู่ แต่ไม่หมายความว่าคุณไม่เท่าเทียมอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือมันจะเป็นแค่บางมุมอาจจะเป็นนิสัยบางส่วน หรือบางอย่างคนเรามีหลากนิสัย คนนึงสามารถมีนิสัยได้มากกว่าแบบเป็น10 20 30 หรือว่าหลากหลายใช่ไหมคะ แต่บางอย่างอาจจะเป็นข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยที่เรายังมองว่า ยังไม่อยากจะพัฒนาตรงนั้น หรือว่าพูดคุยกับเขามากเกินไป ไม่อยากไปเข้าหาเขาใกล้อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่จริงๆคุณเจอคนที่ใช่ คุณอยากจะทำความรู้จักมากๆเลยนะ อยากจะแบบกระโจนเข้าไปไปบอกว่าเนี่ยฉันชอบ หรือว่าเห็นแล้วคือมันใช่ตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย แต่ว่าคุณทำไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงแบบ สังคมเราเนาะถ้ามองว่าฉันไปพูดอะไรก่อนเนี่ย ฉันก็จะแบบ เสียศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหญิงกับชายใช่ไหม แต่ตรงๆนะมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ มันเกี่ยวที่ว่าชอบไม่ชอบแค่นั้นเองนะคะ แต่คุณเจอแล้วนะ The Moon เนี่ย คุณมีความกังวลใจ มีความที่แบบไม่กล้า ก็คือเอาเก็บไว้ในใจนะคะ คุณปกปิดเขาไว้ เขาถามว่าเขารับรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานเขาแล้วกัน เหมือนตอนนี้ยังขุดพลังงานคนนั้นไม่เจอนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่กำลังเล็งมองคนหนึ่งที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ซึ่งคุณเจอแล้ว แต่ดันเป็นตัวเราเนี่ยที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เขารับรู้ หรือว่าเปิดเผยเดินเข้าไปหาเขาโดยตรงนะคะ เรามีความหวาดกลัว ในความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะกลัวสูญเสียคนคนนั้นไป เพราะว่าเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ใจดี เขาอายุมากกว่าคุณหรือเปล่านะคะ นี่ บางวันคุณก็ฝันถึงเขาหรือคิดถึงเขาแบบมากๆเลยใช่ไหม เพราะว่าคุณไม่กล้า คุณกลัวความสัมพันธ์นี้มันจางหายไป แล้วก็กลัวความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกพัฒนาหรือ หรือถอย ก็คืออยากอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง แล้วกลายเป็นว่าเรากังวลใจ พอเจอคนที่ใช่ดันกลับไม่กล้าทำอะไรเลย ถามว่าทุกคนเป็นไหม เชื่อว่าหลายคนค่อนข้างที่จะเป็นมากๆนะคะ เป็นซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ จะออกแนวกลัวกับคนที่ชอบ คนที่ใช่จริงๆ แล้วไม่กล้าเปิดเผย กลัวว่าคนนั้นจะไม่อินกับเรานะคะ เนี่ยคุณอยากจะลองอะไรสักอย่างกับคนนั้นนะ ลองก็คือเป็นการทดลองการ try to ทำบางสิ่งบางอย่างกับเขา เหมือนการลงแรงลงทุนนะคะ กับความสัมพันธ์ หรืออยากเปิดเผย อยาก จะขุดมันสักครั้งขึ้น เหมือนแบบขุดความรู้สึกตัวเองขึ้นมาแล้วเดินไปบอกไปลองสักตั้งว่าจะเกิดอะไรก็ต้องเกิดอะไรเงี้ย อยากทำแต่ไม่ทำ คุณอาจจะเป็นคนขี้เขินขี้อายด้วย คุณมีความเป็นเด็ก Page of Cups แล้วก็ Page of Swords อย่างที่ว่าไปคุณเจอแล้ว คุณมีความแบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความเป็นเด็กนั่นแหละอะ Page กับ Queen คนละตำแหน่ง นะ แต่ความรู้สึกเท่าที่ดูเดี๋ยวเราดูพลังงานของเขาอีกหนึ่งใบนะ เท่าที่ดูเหมือนเขาก็มีใจให้เรานะคะ แต่มันเป็นแบบผู้ใหญ่นะ นิ่งๆนะ คุณอาจจะเป็นชาวท่าน้ำเช่นเดียวกัน หรือตัวคุณนะคะ เป็นชาวท่าน้ำที่มาถามถึงเนี่ย คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ หรือว่าธาตุลมก็ได้ หรือว่าคุณสลับกันก็เป็นได้นะคะ อ่ะ พลังงานของคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันน่ะ เท่าเทียมกัน แต่พลังงาน ความเป็นผู้ใหญ่วุฒิภาวะ หรือว่าภายนอกอะไรเนี่ย อายุหรืออะไรก็ตาม เป็นอะไรที่แตกต่างกันนะคะ แต่ความรู้สึกที่ดีมีเท่าเทียมกัน ก็คือความรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกหลง รู้สึกอะไรที่แบบเป็นคนรัก Two of Cups นั่นเองนะ เห็นไหมต่างคนต่างถือถ้วย มาเจอ Two of Cups ประมาณนี้คือ เจอคนที่ใช่แล้วแหละ อ่ะ ขอดูเพิ่มได้ไหม ว่าจะเป็นอะไรยังไงบทสรุปสัก3ใบนะคะ ถ้าเจออะไรก็จะเปิดเพิ่มนะ ปวดหลัง หกไม้ Strength นะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถเป็นไปได้ แต่ เดี๋ยวขอเล่าไว้ก่อน Strength เนี่ย Queen of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถเป็นไปได้ แต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบหรือต้องการที่จะควบคุมความสัมพันธ์ หรือว่าคนคนนั้น คนที่คุณถามถึงเป็นผู้ใหญ่ เป็น King of Wands นะคะ อาจจะชอบที่จะ เป็นผู้ที่แบบ บังคับบัญชา หรืออยู่เหนือกว่าคุณ หรือเป็นคนที่แบบ ถ้า คือจะบอกว่ายังไง เขาเป็นหัวหน้า เป็นผู้นำได้เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ได้ดีด้วยนะคะ คนคนนี้นะ มีความเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แล้วอยากได้และต้องได้ด้วยคนที่คุณนึกถึงนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วคนนี้ค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าศาสตร์ที่เขาศึกษา เพราะว่าอะไรคนนี้มีความฉลาด มีความที่แบบชอบเรียนรู้ศึกษา หาข้อมูลต่างๆ เป็นคนที่รู้มากรู้ลึกรู้จริงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ strength เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนเขาอยากจะเป็นคนที่ดูแลความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเป็นคนที่เป็นช้างเท้าหน้า หรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำของความสัมพันธ์หรือครอบครัวท่านเอง สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะ คนคนนี้ถ้าคบกันไป เท่าที่ดูนะ มีแต่ความโชคดีนะ แต่ ถามว่าอึดอัดไหม ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระมาก อาจจะมีความอึดอัดบ้าง แต่เป็นการอึดอัดที่คุ้มค่านะคะ กับคนคนนี้ โอเค เราจะมาดูไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร5ใบนะคะ Keep an open mind นะคะ Release your ex Honeymoon This is safe for you to love นี่ไงมาแล้ว แล้วก็ this could be the one โอเค เหมือนที่ว่าไปเลย ออกมาจริงๆนะ ความสัมพันธ์นี้คุณต้องเดินเข้าไปหาเขาแล้วแหละ นะคะ Release your ex ในที่นี้ก็คืออะไรที่คุณเคยกังวลใจในอดีตที่ผ่านมาน่ะ อย่าเพิ่งไปคิดก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเองเออเอง อย่าเพิ่งไปคิดแทนเขานะคะ การคิดแทนกันในความสัมพันธ์ว่าคุณจะเป็นคนในความสัมพันธ์อะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อย่าเพิ่งไปคิดแทนกันนะ คือคุณต้องเข้าไปพูดคุยไปเจรจาศึกษาสื่อสารกับเขา คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ แล้วบอกไปเลยความสัมพันธ์นี้คุณจะโชคดีถ้าคุณได้สานสัมพันธ์ This is safe for you to love นะ แล้วก็ this could be the one ความสัมพันธ์นี้มีความซื่อสัตย์อยู่ในนี้ด้วย มันมีความรู้สึกว่ามันมีความซื่อสัตย์อยู่ในตัวคนคนนี้ด้วย ถ้าคุณเจอคนที่ใช่คนนี้ก็คืออย่าปล่อยผ่านนะคะ โอเคนะ กองที่2 ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองสุดท้าย กองที่3เรามาดูนะคะว่า คุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ The Chariot ไม่ว่าคุณหรือเขากำลังเดินทางนะคะ กำลังเดินทาง เพื่อตามหารักแท้ ถามว่าจะเจอยัง ยังนะคะ ยังนะคะ ตอนนี้ยังนะ ตามพลังงานไพ่ใบแรกก็คือกำลังเดินทาง มาบรรจบกันอยู่ แป๊บหนึ่งนะ กำลังเดินทางมาบรรจบกันเพื่อที่จะมาเคียงคู่กัน นะคะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ของคุณยังไม่ชัดเจนหรือว่าคุณไปดูใครๆอยู่เนี่ย ก็คือคนคนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์หรือว่า process ที่กำลังพัฒนาตัวเองทั้งคุณและเขาไปเป็นการพัฒนาที่แบบว่า เหมือนไม่ได้เจอกันครั้งแรกแล้วคือใช่ แต่เป็นการพัฒนาเหมือนเรียนรู้กันมานานพอสมควร เป็นการเดินทางการเรียนรู้กันก็ได้นะคะ ไพ่สองใบนี้นะ เพื่อที่แบบว่า เรียนรู้อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเรียนรู้เรา เพื่อที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าตอนนี้ยังรู้สึกว่าชอบรักหลง แต่ยังไม่ได้คบคุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะนะคะ คนนี้นะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานเป็นคนที่ใช้ได้ค่ะ แต่ก็ต้องไปดูสถานการณ์ของพวกคุณด้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มีเป็นความสัมพันธ์ที่แบบหยินหยางนะ มีทั้งลบและบวกในความสัมพันธ์ ก็คือมีทั้งดีและไม่ดีในทางความรู้สึกได้ด้วยนะคะ Queen of Cups ค่ะ เจอแล้วค่ะ แต่กำลังพัฒนา process อยู่นะ process กระบวนการที่แบบว่าพัฒนาตัวเองและเขานะคะ เพื่อที่จะให้มันไปอีกขั้นหนึ่ง แต่เจอแล้ว Four of Cups ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะ คือทั้งคุณและเขาเนี่ยเหมือนอยากยื่นความสัมพันธ์ให้กัน แต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่หยุดแล้วก็ถอย แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ เหมือนเป็นคามากันอยู่ ยังไม่บอกว่าใช่ แต่สุดท้ายคือมันใช่ แล้วใช่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคำว่าใช่เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะ เป็นคู่อะไรก็ได้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้มีความดราม่าเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถามว่ามีใครมายื่นอะไรให้ไหมก็ไม่เอา ขนาดตัวพวกคุณจะยื่นให้กันก็ยังแบบมีการแบบ ถอยออกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะอย่าพัฒนา เพราะว่าเรียนรู้กันไป เรียนรู้เรื่องของนิสัยทั้งแบบข้อดีข้อเสียของกันและกันอยู่ แต่เจอแล้วค่ะ The Sun เกิดขึ้น นี่ไง เพราะว่าอะไรคุณน่าจะเคยรู้จักกันและก็อยู่ด้วยกันใกล้ๆกัน มันมีความรู้สึกเป็นแบบนี้เติมเต็มซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งมาเติมเต็มกันแค่ฝ่ายเดียว หรือว่ารู้สึกดีแค่ฝ่ายเดียว คือมันเป็นประมาณแบบว่าคุณเห็นเขาคุณก็รู้สึกว่านี่คือ The Sun ของฉัน แล้วคนนั้นเห็นคุณเขาก็มองว่าคุณคือ The Sun ของเขา ก็คือเป็นคนที่แบบ อยู่ในชีวิตแล้ว fulfill นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานหรือคนใกล้ตัว หรือว่าคนที่รู้จักกันมานานพอสมควรเนิ่นนานคนเก่าก็ได้ หรือว่าอะไรที่เป็นคนที่รู้จักกันมาแล้ว เคยดีลกันมาแล้วดีลที่นี้ดีลในเรื่องของการงานก็ได้ คนทำงานก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้ คนที่รู้จักกันหรือว่าคนที่เคยพูดคุยกันมานาน แต่ไม่ได้เป็นอะไรกัน พอจะเป็นก็ไม่ได้เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คือคนที่ใช่นะคะ แต่คนนี้อาจจะค่อนข้างยากนะคะ ก็คือจักรวาลอาจจะไม่ได้กลั่นแกล้งนะ เป็นบททดสอบหนึ่งให้คุณนะ คนนี้สามารถเป็นคนที่ใช่และเป็นคู่แท้นะคะ อ่ะขอดูอีก3ใบ โอ้เป็นกองที่แบบ เต็มรถนะ Hermit 2ดาบ แล้วก็ Nine of Swords ความสัมพันธ์นี้มีคนใจร้อน1คน แล้วก็มีคนนิ่งเงียบ1คน แล้วคนที่ใจร้อนอยากตัดสินใจ แต่ทำไม่ได้ คนที่นิ่งเงียบไม่ทำอะไรเลย ก็คือการตัดสินใจโดยการไม่ทำอะไรเลย และมองออกมาว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ มันต้องเป็นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน ก็คือถ้ามันหน่วงก็จะมีหน่วง ถ้ามีสุขก็จะมีสุขบ้าง ถ้าเงียบก็คือเงียบ ถ้าแบบหวือหวาก็จะหวือหวา เป็นจังหวะ เป็นขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อะไรประมาณนี้ เป็นคลื่น เป็นเวฟนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ โอเค กองนี้ชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรบ้าง 5 ใบค่ะ Unrequited Love นะคะ Flirt โอ้ Stay optimistic about your love life Chemistry ก็อันสุดท้ายนะคะ Let your friends help you นะคุณอาจจะอยู่ในหมู่เพื่อน หรือว่าอยู่ในหมู่ที่แบบว่าอยู่ใกล้กัน ต้องมีสื่อกลางมาเป็น ผู้สานสัมพันธ์ หรือว่าเป็นสะพานให้กับคุณนั่นเองนะคะ จริงๆเคมีพวกคุณตรงกัน พวกคุณมีการจีบการต่อกันบ่อย แต่ความสัมพันธ์นี้ก็กลัวว่าเป็นไปไม่ได้ Unrequited Love แล้วก็คิด อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดว่าทั้งคู่ เพราะว่าพลังงานเนี่ยเชื่อมโยงหากันนะคะ พวกคุณสามารถเชื่อมโยงหากันได้ ลิงก์กันได้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไง อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกอย่างนั้น ไม่มากก็น้อยนะ อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าแบบโอเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น ถ้าอีกฝ่ายรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกไม่โอเค อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกหน้าหม่นหมอง ไม่โอเคเหมือนกัน อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกร้องไห้ อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีแบบอะไรที่แบบเป็นเส้นกั้นบางๆ กั้นกันอยู่ ความสัมพันธ์เนี้ยต้องคิดบวกให้มากๆ เพราะว่าพวกคุณมีแรงดึงดูดต่อกันสูง อย่างที่ว่าไปพอมันอยู่ใกล้กันแล้วมันก็จะผลักออกจากกันเป็นขั้วลบขั้ว คือบางมุมที่เป็นข้อดีอ่ะ พอมาบวกใส่กันอ่ะโอเคมันก็อยู่นิ่งใช่ไหม ถ้าเป็นขั้วลบบางครั้งมันก็จะแตกออกไปอย่างเงี้ย อารมณ์มันจะเป็นแบบนั้น แต่เราก็ไม่แน่ใจเรื่องของ กฎฟิสิกส์อะไรขนาดนั้นนะ เราจะพูดในแบบเชิงที่เราเนี่ยเข้าใจแบบนี้นะคะ โอเคนะ ตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ กองสุดท้าย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย